สวัสดีค่ะ เด็กดีมีเดียชุดนี้ ขอนำทางสัญจร พาท่านผู้ชมไปสัมผัสกับอากาศหนาวเย็นบนยอดดอย สถานที่อันเป็นจุดสูงสุดของประเทศ นั่นคือ ดอยอินทนนท์ ยอดดอยอันเป็นที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของคนไทย และเป็นสถานที่พักผ่อนแบบกางเต็นท์ท่ามกลางลมหนาวของเหล่านักท่องเที่ยวสายแคมปิ้ง ซึ่งระหว่างทางมีจุดแวะพักผ่อน และสถานที่เที่ยวชมอีกหลายแห่ง ให้เพลิดเพลินไปกับธรรมชาติหลากหลายสีสัน พร้อมกับการแวะซื้อและชิมสินค้าจากชนเผ่าผู้อาศัยอยู่บนดอยอีกด้วยค่ะ ชุดการท่องเที่ยวทริปนี้มีน้องวีว่า นิชยาพัฒน์จันพิรม เป็นผู้นำเที่ยว จะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมที่ท่องเที่ยวสุดปังบนดอยอินทนนท์ และกางเต็นท์พักในป่าสวนสนอีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กดีมีเดียทริปนี้เราพามาเที่ยวกันที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
จากตัวเมืองเชียงใหม่ มุ่งหน้าไปยังอำเภอจอมทอง ระยะทาง ห้าสิบห้า กิโลเมตร ก็มาถึงสามแยกดอยอินทนนท์ จากนั้นก็เลี้ยวขวาเพื่อที่จะไปยังดอยอินทนนท์อีก สี่สิบเจ็ด กิโลเมตร รวมแล้วระยะทางจากเชียงใหม่ไปยอดดอยอินทนนท์ประมาณ หนึ่งร้อยสอง กิโลเมตร แล้วขับรถขึ้นไปตามเส้นทาง จนมาถึงแยกไฟแดง ตรงไปดอยอินทนนท์เราจะเลี้ยวซ้ายเพื่อไปชมน้ำตกแม่ยะกันก่อนค่ะ ขับรถจากแยกไฟแดงนี้ ผ่านหน้าโรงเรียนมัธยมจอมทอง ผ่านหมู่บ้านน้ำลัด แล้วก็มาถึงด่านเก็บค่าธรรมเนียมเข้าชมน้ำตก ซึ่งเป็นส่วนของอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ค่ะ ชำระค่าธรรมเนียมเข้าอุทยาน ผู้ใหญ่คนละ หกสิบ บาท รถยนต์คันละ สามสิบ บาท บัตรเข้าชมอุทยานนี้ซื้อครั้งเดียว สามารถใช้กับการเข้าชมยอดดอยอินทนนท์ได้ด้วยค่ะ ซื้อบัตรผ่านอุทยานแล้ว ขับรถมาอีกไม่นานก็มาถึงยังลานจอดรถที่น้ำตกแม่ยะ ในสภาพอากาศที่เย็นสบาย เดินเข้าไปยังน้ำตก ผ่านร้านค้าชุมชนอยู่ด้านข้างลานจอดรถ มีอาหารจำหน่ายหลายเจ้าด้วยกัน จากจุดนี้ไปยังน้ำตก เป็นทางเดินเท้าระยะทาง หกร้อย เมตรค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่น้ำตกแม่ยะอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก่อนที่เราจะขึ้นไปชมดอยอินทนนท์นะคะ เรามาแวะเที่ยวกันที่น้ำตกแม่ยะกันก่อนค่ะ ไปกันเลยค่ะ
เมื่อเดินมาเรื่อยๆ ก็ได้ยินเสียงน้ำตกดังใกล้เข้ามาตามลำดับ และแล้วความเหนื่อยล้าจากการเดินก็หายเป็นปลิดทิ้ง เมื่อสายตาที่มองไปข้างหน้า เห็นเป็นสายธาราสีขาวมาแต่ไกล ครั้นเมื่อเดินมาถึงในระยะใกล้ สุดประทับใจกับภาพเบื้องหน้า มองเห็นสายธารแห่งน้ำตกไหลลงมาจากหน้าผาสูงชัน ตกลงมาเป็นผืนม่านน้ำขนาดใหญ่ รวมความสูงประมาณ สองร้อยหกสิบ เมตรค่ะ ผืนน้ำสีขาวที่มีความกว้างประมาณ แปดสิบ เมตร ตกลงมากระทบโขดหินเป็นชั้นๆ กว่า สามสิบ ชั้น ไหลลดหลั่นลงเป็นแอ่งน้ำด้านล่าง
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่น้ำตกแม่ยะแล้วค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศสวยมากๆเลยค่ะ
น้ำตกแห่งนี้มีต้นกำเนิดมาจากน้ำแม่ยะ ที่เกิดจากลำห้วยหลายสายมารวมกัน ทั้งห้วยหลวง ห้วยห้อม ห้วยปางตอง เมื่อไหลลงจากน้ำตกแล้ว ก็ไปบรรจบกับลำน้ำแม่กลาง ก่อนที่จะไหลผ่านอำเภอจอมทอง จากนั้นก็ไปบรรจบกับลำน้ำปิงที่ตำบลสบเตี๊ยะ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ น้ำตกแห่งนี้เคยถูกจัดให้เป็นน้ำตกที่สวยงามที่สุดของประเทศไทยมาก่อน ถึงกับเปรียบเปรยว่าที่แห่งนี้ได้รวมเอาน้ำตกจากที่ต่างๆในประเทศมารวมกันไว้ที่นี่ ที่ตรงนี้เป็นจุดพักผ่อนของนักท่องเที่ยวทุกวัย ทั้งมาแบบครอบครัว มาแบบทัวร์อิสระ หรือจะมาเดี่ยวแบบเดียวดาย ครั้นพอมาถึงที่หมาย ความเดียวดายก็จะกลายเป็นความดื่มด่ำกับความงามของสายน้ำที่ได้ปรากฏเห็น หรือจะมาเป็นคู่แบบหนุ่มสาว ก็สุดว้าวกับวิวทิวทัศน์ที่ประจักษ์ณเบื้องหน้า ชมความงามผ่านสายตา พร้อมสัมผัสละอองน้ำบางเบาที่ถูกสายลมพัดพามากระทบกับผิวกาย สร้างความชุ่มฉ่ำให้กับผู้มาเยือนได้เย็นกายสบายตากันเลยค่ะ ชมความงามของสายน้ำพอประมาณ พร้อมถ่ายรูปตามมุมถนัดที่แต่ละคนต้องการ จากนั้นพวกเราก็เดินทางกลับมายังลานจอดรถในเวลาเย็นย่ำ เพื่อจะไปต่อยังดอยอินทนนท์ของค่ำวันเดียวกันนี้เลยค่ะ เวลาประมาณห้าโมงเย็น เราเดินทางออกจากน้ำตกแม่ยะ แล้วเดินทางไปต่อ เป้าหมายคือลานกางเต็นท์บนดอยอินทนนท์ ขับรถขึ้นดอยไปตามลำดับ ให้ไปทันก่อนที่ด่านจะปิดในเวลาห้าโมงครึ่ง เมื่อมาครึ่งทาง ท้องฟ้าก็เริ่มมืดลง ขับรถไปตามเส้นทางเรื่อยๆ จนหลงไปเกือบถึงยอดดอย ซึ่งเวลานี้ด่านขาขึ้นได้ปิดทำการแล้ว คงมีแต่ขาลงดอยที่รถยังวิ่งได้อยู่ จึงต้องขับรถย้อนกลับมาจากจุดบนยอดดอย เพื่อมายังลานกางเต็นท์ดงสน ทางเข้าอยู่ห่างจากตลาดม้งไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร ตอนนี้ขอใช้ภาพที่บันทึกเช้าวันต่อมา เพื่อประกอบให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพนะคะ เนื่องจากกลางคืนลืมถ่ายภาพไว้ เราได้มาติดต่อเจ้าหน้าที่ณที่ทำการอุทยานเพื่อเข้าพักกางเต็นท์ แล้วขับรถมาถึงปากทาง หน้าอนามัยดอยอินทนนท์ ทางเส้นนี้ทะลุไปถึงอำเภอแม่วางและอำเภอเสมิงได้ด้วยค่ะ ขับรถจากปากทางเข้ามาประมาณ ห้าร้อย เมตร ผ่านชุมชน ร้านค้า จนมาถึงทางเข้าลานกางเต็นท์ดงสนอยู่ด้านขวามือ แล้วก็มาถึงยังลานกางเต็นท์ประมาณหกโมงครึ่งค่ะ จากการหลงทางไปเสียไกลกว่าจะมาถึงที่นี่ เพื่อนๆนักท่องเที่ยวคนอื่นๆมาถึงตั้งแต่ก่อนค่ำแล้ว พวกเราจึงเริ่มกางเต็นท์เป็นภารกิจเริ่มแรก ทริปนี้มีครอบครัวของน้องวีว่าร่วมเดินทางมาด้วยกัน บรรยากาศในการท่องเที่ยวจึงไม่เงียบเหงา มีเพื่อนร่วมทางหลายคน ตั้งแต่คุณยาย คุณพ่อ คุณแม่ น้าสาว พี่ชาย น้องชาย ตัวน้องวีว่า และน้องเนวา สมาชิกร่วมเดินทางตัวเล็กสุดในทีมค่ะ เรากางเต็นท์ที่พักกันในยามค่ำ ใช้แสงจากสปอตไลท์ของอุทยานให้ความสว่าง เมื่อกางเต็นท์ของแต่ละคนเสร็จแล้ว ก็ต่อด้วยอาหารมื้อค่ำ เป็นหมูกระทะที่จัดเตรียมมาจากบ้าน นั่งร่วมวงรับประทานกันอย่างเป็นกันเอง ในสวนสนบนดอยแห่งนี้ เป็นการรับประทานหมูกระทะในอากาศที่เย็นสบาย ไม่หนาวจัดอย่างที่คาดไว้
กินหมูกระทะค่ะ
ค่ำคืนนี้พวกเราพร้อมเพื่อนนักท่องเที่ยวคนอื่นๆ ได้อาศัยร่มเงาแห่งต้นสน นอนพักผ่อนเก็บแรงไว้เดินเที่ยวชมดอยอินทนนท์ในวันต่อไป สวนสนยามราตรีขณะนี้มีพระจันทร์ส่องแสงลอดผ่านใบสน ให้ความสว่างพอเห็นลางๆ ใช้แทนแสงไฟของอุทยานที่ได้ปิดไปแล้ว พบกันพรุ่งนี้ตีห้าครึ่งค่ะ ตีห้าครึ่งของวันใหม่ เราตื่นนอนมาพร้อมกับอากาศที่หนาวเย็นกว่าเดิม อุณหภูมิประมาณ เจ็ด องศา แต่ไม่มีน้ำค้างหมอกเหมย ทำให้หลังคาเต็นท์ไม่เปียกชุ่มเหมือนกับที่เคยไปพักในบางแห่ง ประมาณ หกโมงเช้า เราได้ออกจากที่พักเพื่อไปชมวิวทะเลหมอกกมสี่สิบเอ็ดค่ะ ขับรถออกจากดงสนแล้วขึ้นไปทางยอดดอยประมาณ สิบสอง กิโลเมตรผ่านด่านตรวจที่สอง เจ้าหน้าที่ขอตรวจบัตร จากนั้นก็ขับขึ้นดอยไปอีกหน่อย ก็มาถึงจุดชมวิวทะเลหมอกกมสี่สิบเอ็ดค่ะ นักท่องเที่ยวต่างยืนที่ริมขอบข้างทาง เพื่อชมความงามและเก็บภาพกับวิวพระอาทิตย์ขึ้นภาพเบื้องหน้าคือวิวทะเลหมอกเป็นผืนใหญ่ ปกคลุมไปทั่วบริเวณผืนป่า มีพระอาทิตย์เพิ่งโผล่พ้นจากภาคพื้นได้ไม่นาน ส่องแสงสีทองพาดผ่านทิวเขา สะท้อนจากหมู่เมฆที่ล่องลอยอย่างช้าๆดุจปุยนุ่น ในขณะที่นักท่องเที่ยวแต่ละคนกำลังเพลิดเพลินไปกับวิวทิวทัศน์อยู่นั้น เราก็ตั้งกล้องเอาไว้สองตัว ทั้งกล้องเล็กและกล้องใหญ่เพื่อเก็บภาพเอาไว้เผื่อคนที่ไม่ได้มาค่ะ ตลอดไหล่ทางของจุดชมวิว มีนักท่องเที่ยวกระจายกันอยู่ตลอดสาย มีรอยยิ้มและความสุขที่เปล่งออกมาพร้อมกับแสงตะวันของวันใหม่ ทำให้ความร่าเริงสดใสกระจายตัวไปทั่วกิ่วแม่ปาน แม้พื้นที่บนถนนยามที่ไม่มีรถราวิ่งผ่าน ได้กลายเป็นพื้นที่เก็บภาพงามๆของผู้คนอย่างน่ารักเลยค่ะ ที่กิ่วแม่ปานแห่งนี้มีเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่สวยงาม ประทับใจนักท่องเที่ยวผู้ชื่นชอบกิจกรรมการเดินป่า ที่นี่อุดมไปด้วยเสน่ห์แห่งป่าดิบและธรรมชาติที่ยังคงอุดมสมบูรณ์ค่ะ หลังจากชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ก็เดินทางไปจุดสูงสุดของดอยอินทนนท์ แลนด์มาร์คสำคัญที่ใครต่อใครเมื่อมาที่นี่แล้วต้องมาถึงให้ได้ ที่ลานจอดรถมีทางเดินขึ้นไปยังจุดสูงสุด เดินไปตามทางอุโมงค์ต้นไม้ มีต้นไม้ร่มรื่นอยู่สองข้าง รั้วข้างทางเดินมีตะไคร่น้ำเกาะกุมเป็นสีเขียว แสดงถึงความชุ่มชื้นและสภาพอากาศที่หนาวเย็นค่ะ
ตอนนี้มิวว่าอยู่ที่จุดสูงสุดของประเทศไทย นั่นก็คือดอยอินทนนท์นั่นเองค่ะ ที่นี่คือป้ายจุดสูงสุดแดนสยามของประเทศไทยแล้วค่ะ
ที่นี่คือจุดสูงสุดของประเทศไทย กับป้ายสูงสุดแดนสยาม สัญลักษณ์สำคัญของดอยอินทนนท์ นักท่องเที่ยวผู้มาถึงถิ่นก็จะต้องถ่ายภาพบันทึกไว้เป็นอนุสรณ์ว่าครั้งหนึ่งตนได้เคยมายืนอยู่ณจุดที่มีความสูงที่สุดในประเทศ มีความสูงจากระดับน้ำทะเลถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมตร ช่วงที่มีนักท่องเที่ยวมาพร้อมกันจำนวนมากก็ต้องต่อคิวถ่ายภาพหน้าป้ายไปตามลำดับการมาก่อนหลัง นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ เมื่อมาถึงหน้าป้าย ต่างก็มีจุดประสงค์เดียวกัน คือบันทึกเก็บภาพนี้ไว้เป็นความทรงจำค่ะถัดจากป้ายสูงสุดแดนสยาม เดินมาอีกหน่อย ก็พบพระสถูปของพระเจ้าอินทวิชยานนท์ หรือภาษาเหนือเรียกว่า กู่ ซึ่งหมายถึงที่บรรจุอัฐิหรือกระดูกของผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระสถูปกันก่อนค่ะ
พระสถูปองค์นี้เป็นที่บรรจุอัฐิของพระเจ้าอินทวิชยานนท์ เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่องค์ที่เจ็ด องค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์เจ้าเจ็ดตน หรือราชวงศ์ทิพจักร พระราชบิดาของเจ้าดารารัศมีค่ะ ครั้งหนึ่ง พระราชชายาเจ้าดารารัศมี ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ได้เสด็จประพาสประทับพักแรมบนยอดดอยอินทนนท์แห่งนี้ ต่อมาทรงโปรดให้สร้างกู่บรรจุพระอัฐิหรือสถูปของพระเจ้าอินทวิชยานนท์พระราชบิดาไว้ณบนยอดดอยแห่งนี้ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ตามประสงค์ของพระราชบิดาที่รับสั่งไว้ว่าหากสิ้นพระชนม์แล้วให้นำอัฐิบางส่วนมาบรรจุไว้บนยอดดอยแห่งนี้ นับเป็นเวลาร่วมร้อยกว่าปีที่พระสถูปองค์นี้ประดิษฐานอยู่ที่นี่ นับตั้งแต่นั้นมา แต่เดิมดอยลูกนี้คนในพื้นที่เรียกว่าดอยหลวง หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าดอยอ่างกา เนื่องจากมีอ่างน้ำอยู่บนยอดดอยแห่งนี้ มีสัตว์ป่ามาอาศัยดื่มกิน และคำว่าอ่างกาในภาษาปะเกอกยอ ก็แปลว่าดอยหลวงด้วยค่ะ ดอยหลวงหรือดอยอ่างกา เป็นที่รู้จักกันของคนในพื้นที่มาตั้งแต่โบราณมีปรากฏในตำนานหลายแห่ง เช่นตำนานเมืองแจ่มหรืออำเภอแม่แจ่ม ที่ตั้งอยู่หลังดอยอินทนนท์ ก็กล่าวถึงดอยอ่างกาไว้ในตำนานโบราณ ซึ่งก็หมายถึงดอยอินทนนท์นั่นเองค่ะ ครั้นเมื่อได้มีการสร้างพระสถูปบรรจุอัฐิพระเจ้าอินทวิชยานนท์ไว้บนยอดดอยแห่งนี้ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ดอยแห่งนี้จึงถูกเรียกขานตามพระนามของพระเจ้าอินทวิชยานนท์ว่า ดอยอินทวิชยานนท์ ต่อมาภายหลังจึงเรียกสั้นๆว่าดอยอินทนนท์ค่ะ ข้อมูลอีกแหล่งกล่าวว่า เนื่องจากคำว่าดอยหลวงมีความซ้ำซ้อนกับดอยหลวงเชียงดาว ภายหลังมีชาวเยอรมันได้ทำการสำรวจและวัดระดับความสูงของดอยหลวงทั้งสอง พบว่าดอยหลวงจอมทองหรือดอยอ่างกานั้นมีความสูงกว่าดอยหลวงของอำเภอเชียงดาว จึงเปลี่ยนชื่อใหม่เพื่อไม่ให้มีความซ้ำซ้อนกัน และเรียกดอยแห่งนี้ว่าดอยอินทนนท์แทนค่ะ ดอยอินทนนท์มีพื้นที่ครอบคลุมบริเวณกว้างถึงอำเภอแม่แจ่ม อำเภอจอมทอง และอำเภอสันป่าตองเลยค่ะ ครั้นยามสายๆก็กลับมายังที่พักอีกครั้ง ในขณะที่เพื่อนๆนักท่องเที่ยวคนอื่นๆ กลับกันเกือบหมดแล้ว เราจึงเก็บเต็นท์ที่พัก เก็บสัมภาระต่างๆ นำใส่ไว้ในรถ พร้อมจะเดินทางไปเที่ยวกันต่อค่ะ ถัดจากนั้นเราก็ไปเยี่ยมชมองค์พระมหาธาตุเจดีย์บนดอยอินทนนท์ ซึ่งอยู่ถัดลงมาจากยอดดอย จอดรถที่ลานจอดณจุดชมวิวกิ่วแม่ปาน จากนั้นก็มีรถของอุทยานรับส่งทั้งขาไปและขากลับ มีค่าเข้าชมคนละ ห้าสิบ บาท ภายในประดิษฐานพระมหาธาตุสององค์ นั่นก็คือ พระมหาธาตุณพเมธนีดล สร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ และพระมหาธาตุณพพลภูมิสิริ สร้างถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบรมราชินีนาถ เนื่องในวโรกาสฉลองพระชนมพรรษาครบห้ารอบ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ ชาวบ้านมักจะเรียกง่ายๆว่าพระธาตุองค์พ่อและพระธาตุองค์แม่ เมื่อเราเดินมาจากทางเข้า ด้านซ้ายมือคือพระธาตุองค์พ่อ ส่วนองค์ขวามือคือพระธาตุองค์แม่ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่พระมหาเจดีย์คู่ขององค์พ่อและองค์แม่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะบรรยากาศโดยรอบนะคะ เราก็มีทั้งสวนน้ำตกนะคะ หรือว่าจะเป็นนะคะพระมหาเจดีย์คู่ของเรานะคะ ด้านในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ
ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
ไป
ด้านในพระเจดีย์ประดิษฐานพระพุทธรูป และมีภาพฝาผนังเกี่ยวกับพุทธประวัติ ให้นักท่องเที่ยวได้เดินเข้าไปชม และศึกษาข้อมูลที่จัดแสดงด้วยค่ะ หลังจากชมพระธาตุทั้งสององค์แล้ว ก็เดินมาด้านหลังของพระธาตุองค์แม่ ที่ด้านหลังมีสวนดอกและจุดถ่ายรูปสวยๆหลายจุด ที่สวยงามสะดุดตาก็คือสวนดอกไฮเดรนเยีย ที่ออกดอกบานเต็มที่ให้นักท่องเที่ยวได้มาถ่ายรูปเช็คอิน นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ต่างไม่พลาดที่จะเก็บภาพสวยๆไว้ในบรรยากาศกลางสวนไฮเดรนเยียค่ะ ที่โดดเด่นสะดุดตาก็คือสะพานโค้งที่นักท่องเที่ยวแต่ละคนล้วนต้องการภาพมุมนี้ไว้เป็นที่ระลึก ต้องยืนรอคิวไปตามลำดับเพื่อให้ได้ภาพสวยงามบนสะพาน อันมีพระมหาธาตุเจดีย์อยู่เบื้องหลัง เบื้องล่างเป็นสระน้ำ ด้านหน้าก็คือสวนดอกไม้หลายสีสัน สภาพแวดล้อมในวันที่เราไปถือว่ามีความสวยงามมากเลยค่ะ อีกฟากหนึ่ง มีระเบียงชมวิวผืนป่า จุดถ่ายภาพทิวทัศน์บนยอดดอย ที่มองออกไปเห็นภูเขาใหญ่น้อยด้านล่างกว้างขวางละลานตา เมื่อถึงเวลาเราก็นั่งรถบริการกลับมายังที่จอดรถ เพื่อจะเดินทางลงดอยค่ะ
ความลำบาก
จากนั้นก็เดินทางลงดอยตามลำดับ เราแวะซื้อสินค้าของฝากที่ตลาดม้ง อยู่ใกล้กับสำนักงานอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ และใกล้กับจุดกางเต็นท์ดงสนด้วยค่ะ ที่นี่เป็นร้านค้าชุมชนจากชนเผ่าม้ง เหมาะสำหรับซื้อของฝากขากลับลงจากดอย มีทั้งพืชผักผลไม้ตามฤดูกาล เช่น สตรอเบอรี่ อะโวคาโด พุทรา บัวหิมะ ถั่วหลายชนิด ลูกพลับ ผักสดต่างๆ รวมถึงสินค้าแปรรูปจำนวนมาก ใครผ่านไปผ่านมาไม่ควรพลาดที่จะมาแวะเที่ยวชมและซื้อจับจ่ายติดไม้ติดมือไปฝากคนทางบ้านนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ตลาดม้งดอยอินทนนท์ค่ะ ที่นี่เป็นตลาดของชนเผ่าม้งนะคะ ใครที่แวะมาเที่ยวดอยอินทนนท์ก็สามารถผ่านมาซื้อกันนะคะ มาซื้อกันได้เลยเยอะๆเลยค่ะ มีสินค้าเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะผักผลไม้หรือขนมต่างๆค่ะ
มาถึงระหว่างทางประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรจากพระธาตุสององค์ เราแวะเข้าชมน้ำตกวชิรธาร ซึ่งอยู่ห่างจากถนนเส้นหลักเพียง หนึ่ง กิโลเมตร ในเวลาเย็นย่ำ นักท่องเที่ยวกลับกันเกือบหมดแล้ว เมื่อเดินเข้าไปในระยะใกล้ มีละอองน้ำกระเซ็นมาจนเย็นฉ่ำ น้ำตกขนาดใหญ่ มีน้ำจำนวนมาก ตกจากหน้าผาสูงประมาณ เจ็ดสิบ เมตร แล้วตกลงสู่แอ่งน้ำด้านล่าง จนเกิดเป็นละอองน้ำฟุ้งกระจายไปทั่ว นักท่องเที่ยวถือกล้องถ่ายรูปหรือมือถือเข้าไปใกล้ ต้องระวังน้ำเข้ากล้องด้วยนะคะ เนื่องจากละอองน้ำมีความหนาแน่นอย่างมากเลยค่ะ แต่เดิมเรียกชื่อน้ำตกนี้ว่า น้ำตกตาดค้องโยง ภายหลังเรียกว่า น้ำตกวชิรธาร ถือเป็นจุดเช็คอินหนึ่งของดอยอินทนนท์ จุดเด่นของน้ำตกนอกจากจะสวยงาม มีปริมาณน้ำมากแล้ว น้ำตกยังอยู่ติดกับลานจอดรถ เมื่อลงจากรถแล้ว ก็เห็นน้ำตกอยู่ด้านหลัง เดินขึ้นไปไม่กี่ก้าว ก็ได้สัมผัสถึงละอองน้ำ และก็ถึงที่น้ำตกแล้วค่ะ สองวันหนึ่งคืน กับการมาเที่ยวยังดอยอินทนนท์ นอกจากจะได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นแล้ว ยังได้ศึกษาเรียนรู้ธรรมชาติรอบข้างอีกหลายแห่งด้วยกัน ยังมีแหล่งท่องเที่ยว จุดเช็คอินอีกหลายแห่งของดอยอินทนนท์ ที่เรายังไม่ได้ไปเยือนในรอบนี้ โอกาสหน้าคงได้มาเยือนที่นี่อีกครั้ง พบกันใหม่ในทริปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณร้านสลาร้อยแปด ผู้สนับสนุนการถ่ายทำ สนใจสินค้าหัตถกรรมล้านนา ติดต่อสั่งซื้อหรือสั่งทำได้ตามเบอร์โทรนี้ค่ะ ทริปนี้ได้รับการสนับสนุนการเดินทางโดย สิริพรผ้าไหมยกดอกลำพูน สนใจผ้าไหมยกดอกทอมือ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรนี้ค่ะ